นัดอันไหนมาเท่าของเจ้า
ไม่จางมาแถมพี่นัท
ฮะเอาเลให้ดีอะ
เอาเอาเลือก
เอาเลือกหรือว่าต้นนู้น
เลือก ฮะเอาดูดูอันนี้มั้งดิมาดูต้นนี้อันไหนเท่าของเจ้าเอาดูสิ
หนูรู้แล้วแหละว่า
เอาเอาดีๆนะเคซี่นะ
ตอนนี้หนูเข้าใจแล้วทำไมพี่พี่นัทถึงปลูกไว้ปลูกไว้เพื่ออะไร
โอ้โห
ฮะ เอา
หนูรู้แล้ว
เจ้าเอาอย่างนั้นเลยเหรอนาฮะ เป็นไงฮะเจ้าคิดอะไรค่อยถามหน่อยเจ้าคิดอะไร
นัทบอกว่า
พี่พี่นัทบอกหนูก่อนเด้
ไม่มี
เออ
นัทบอกว่าไม่มีไซส์นัท
เออ ฮะไม่มีไซส์นัดเลยบ่
เอออันนี้ก็
โอ้ย
ไม่ต้องถามเคซี่พี่นัท
ไม่ได้
เคซี่ของนัดไซส์ไหน
เออ
เอาเอาเลือกให้ดี
ไม่มีไม่มีไม่มีไซส์
ไม่
เอาแล้วต้นนี้โมแมนบ่เนี่ย
เออนี่นี่นี่อันนี้เข้าคายเข้าคาย
แมน เออ
ไซส์นี่พอดีค่ะนี่
เออ
เอาเอาแล้วอันนี้
เออ
กว่านั้นเด้อ
ล่ะเคซี่เคซี่ลอง
เออ
อันนี้ของช้างแล้วล่ะค่ะพี่หนูนา
ลอง
ฮะ
ของม้าแล้วล่ะนี่
ของมาแล้วบ่โอ้ยเจ้าคุยเดี๋ยว
เคซี่ลองเอามือเทียบดิ
ดูนะคะ
นา
เอามือเคซี่เทียบดิ
นา
ดูนะคะ
ป๊าสุดยอดเลย
ค่อยให้เจ้ามาตัดมะเขือกันไม่ได้มามาคิดถึงอย่างอื่นกันเด้อ
พี่นัทเป็นคนชี้นำทางเนี่ย
เอา
ตัดเลยค่ะ
แล้วเจ้าจะเอาไปทำอะไรกิน
ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะ
เป็นไหมน่ะถ้าไม่เป็นถ้าไม่เป็นก็ปล่อยให้มันสวยๆอยู่งี้ก่อน
แต่ถ้าเกิด ใช่เอาไว้นี่แหละไม่เอา
อืม
เออ
ไม่เอาพี่นัทเอาไว้อย่างนี้แหละ
เออ นี่เดี๋ยวถ้าไอ้นี่โตนี่
แต่ถ้าเป็นอาหารฝรั่งน้องจะเอาไป
ทำซุป
น้องไม่น้องจะเอาไปหั่นเป็นแบนแล้วไปย่างแล้วก็เทน้ำมันมะกอกแล้วก็ใส่เกลือพริกไทยโอ้โหอร่อยมาก
อืม งั้นก็เอาไปลูกหนึ่ง
ถ้าเป็นอาหารฝรั่งไม่ไม่ไม่เอาไว้นี่แหละไว้ให้สวยงาม
เหรอ เหรอ
ไปกินขนมจีนนะ
นี่
นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ
กลับบ้านไปกินขนมจีนที่บ้านมีขนมจีนอยู่
นี่ เหรอตั้งแต่เมื่อวานน่ะบอกนี่
ใช่
ใช่
เป็นไงไหม
โอ้ยยิ่งยิ่งยิ่งเมื่อวานนี้ยิ่งอร่อย
เมื่อวานเพิ่งทำเสร็จบ่ายสามเอง
อยากอยาก
ใช่
มามาส่งได้ไหมล่ะ
ฮะ
โมเด้อไปเลยไปหาหมูฉันเนี่ย
ฮะ บอ มาส่ง
ใช่
เออจะไปหากันเนี่ย
ฮะ เดี๋ยวนารู้ไหมพรุ่งนี้เราจะไปไหนเราไปอยู่บ้านเด้
จะไปอยู่ที่บ้าน
ไปไหนครับ
เราจะเอาไทยอุดรกลับบ้านไทยอุดรไม่ได้กลับบ้านมาเป็นสิบปี
เออ
กลับบ้านเกิดเลยเหรอครับ
กลับบ้านเกิด
ครับ
เอาลูกไปด้วยทั้งหมดเลย
พรุ่งนี้ค่ะ เอาลูกไปด้วยเอาลูกไปด้วยเป็นไงนะ
เอาลูกไปด้วยป่ะ ไม่กี่วันนะ
คอกคอกคอก เห็นยัง
อ๋อ
เห็นยัง
คอกอะไร
คอกไอ้โคกอะพี่กิ
คือจะให้น้องอยู่นี่เลยใช่ไหม
แมนแล้วก็ติดมุ้งลวดแต่ยังไม่เสร็จ
ดีนะ
เพราะช่างยังไม่มา
ไอเดียดี
ดีปะ
ใครอ่ะพี่เฮียพี่เดีย
พี่ดำพี่ดำ
พี่ดำทำให้
พี่ดำทำให้เหมือนเดิมเจ้าเก่าเจ้าเดิมแต่ยังไม่เสร็จ
อ๋อ โอเค
แล้วก็ ตรงข้างห้องก็เปิดห้องไปก็ดูเขาได้ด้วยกลางคืน
ไม่แน่เดี๋ยวอาจจะจ้างพี่ดำทำแบบนี้ให้ด้วย
เหรอ
จ้ะ
ขังใคร
ฮะ
ขังนาบ่
โอ้
นะ
ไม่เอาไว้
ขังผู้ใด
ขนุนอย่ามาลูกไม่ต้องมาเดี๋ยว
โอ้โห
ค่ะเวลานั้นเวลาเวลานั้นเราก็เราก็ขุดลงมาสักหน่อยให้ล้างน้ำลงมาเลยให้มันไหลมาเลย
โอ้โหโอ้โห ล้างล้างมันเทมาทางนี้อยู่แล้วก็ดำ
อืม
ดีวะ
ขนุนอย่าแม่ไปแล้ว
ดีดีให้น้ำลงตรงนี้เลยเนี่ยเพราะถ้าเกิดว่าล้างกงล้างอะไรมันจะค่อนอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
อืม ใช่ ใช่มันมา
ขุดนิดนึงให้มันเป็นร่องลงมาแล้วก็ไหลเลยเลือดล้างเลยเป็นเลือด
ตามแม่หน่อย
เลิศไหม
เลือด
เออวิ่งก็วิ่งสบายคว้างขวาง
ค่อยมาค่อยมานอนนี่นะ
เฮ้ยเดินดีๆเด้อไม่ไม่ต้องมีตำนานเด้อ
อืม
เดินดีๆเด้อ <laughs> โอ้ย หมาก็เยอะเด้
เอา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 
อืม
เอาอะไรกันเนี่ย
อืมเล่นไงฝรั่งอยู่เนี่ยแหละเดี๋ยวพี่นัทไปส่ง
พารั้วมาถึงนี่แล้วอะ
ฮะ
พารั้วมาถึงนี่
เออมันเดินได้ทั่ว
โอ้ระวังลูก
เออเฮ้ยเออเฮ้ยฝรั่งน้อยเป็นไงสู้เขาไหวไหม ฮะ นั่นนั่นนั่นก็จะกระโดดออกกันนั่นน่ะ ดูท้องมันสินาเอ้ยมันไม่มียุบอ่ะ
กินเก่ง
กินเก่งมากนาต้องฝึกให้มันกินกล้วย
ฮะไม่เอาเลยโนอา
ฮะ
โนอาไม่เอาเลย
ไม่เอาเลยบ่
จ้ะไม่เอาเลย
โนอา ไม่รู้จักเป็นลิงเลยบ่
อืมไม่เอาเลยแต่กินผักโนอา
โนอามันหน้าหน้าเหี่ยว
หนูให้ผักหนูให้ไอ้นี่
กินอะไร
ให้ผัก
อืม
แต่กินยอมกินผัก
เออ อืม มาเอาอะไรนะหม้อบ่
ฮะมาเอาหม้อหุงข้าว
อ๋อมาหม้อโอ้ยเดี๋ยวนี้แต่งตัวเนาะโอ้โห
เอาอันนี้ชุดนอนเนี่ยนี่รีบมา
ตั้งแต่อยู่บ้านเนาะ ชุดนอนอยู่บ่อืม เฮ้ยเฮ้ย
รีบน้องรีบมา
ชุดนอนใส่แล้วไม่ได้นอน
เดี๋ยววันเกิดค่อยมาเด้อมากินหมูกระทะเด้อ
วันไหน
วันไหน
สิบสองมีนา
อ๋อ
เดี๋ยวค่อยทำอะไรย่างกินกันนิดหน่อยไอเบียร์ก็มา
เนี่ยรู้สึกว่าวันเดี๋ยวนะวันไหนนะน้องจะไปไหนน้องคิดก่อน
คิดไปไหน
สิบสามโอเค
ไปไหน
ไปฉีดวัคซีน
อ๋อวันที่สิบสามพอดีสิบสองมา กินก่อนแล้วค่อยไป ฉีดวัคซีนค่อยฉีดครบแล้วได้ใบแล้วแต่ค่อยแค่สอง ไม่ถึงกับสาม โอ้ย
สวัสดีค่ะ
มันเหมือนหมาฝาแฝดเลยเนาะ
สวัสดีค่ะคุณนา ขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะ
ฮะ มันเหมือนหมาฝาแฝดเลยพี่กิพี่กิว่าหน้าเขาไม่เหมือนเราเลยใช่ไหมพี่กิดูดิฮะดูฝรั่งน้อยที่เนี่ยฝรั่งน้อยเอ้ย
อันนู้นอันนู้นจะหน้าแดงอันนี้เขาจะหน้าแดง
เออ เออ
อันหนึ่งหน้าขาวครึ่งหนึ่งอันหนึ่งหน้าแดง
เออ เอออันนี้หน้าแดงอันนี้เป็นหน้าแดงเทพเจ้าหน้าแดง เนี่ยตรงไอ้เนี่ยเขามีฝันด้วยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอพี่โคกเจอพี่โตเออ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 เอาแล้วทำไมมันมันมันเห่าไม่เหมือนพี่โคกอะพี่โคกจะเออพี่โคกจะว้าว
อ้าวเหรอ
มันไม่เห่าด้วย
มีการเห่าไว้เหมือนพี่นัท
ฮะ
ไอสอนสอนให้เขาเรียกแม่จ๋าสิ
เออว้าวนะรู้ไหมนาทุกครึ่งชั่วโมงเขาจะเรียก
ว่า
ว้าวเรียกเพราะเรียกเพราะอะไรรู้ป่ะ
อะไรอะ
ไม่เห็นคน ถ้าไม่เห็นคนน่ะ
หาเพื่อน
ถ้าไปอยู่หาเพื่อนหาพวก เนี่ยสบายเฮ้ยอย่ายุ่งกับฉัน
เขามาเจอกันแล้วค่ะ
เอ้ยอย่ายุ่งกับฉันเอ้ยอย่ายุ่งกับฉันอืมปล่อยเล่นก่อนปล่อยปล่อยเออเนี่ยเมื่อกี้ก็เมื่อกี้เมื่อกี้เหมือนจะไม่เล่นกันเนาะอ่าอ่าโอ้ยเฮ้ยนั่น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 
โนอา แม่จ๋าสวัสดีค่ะ
นั่นนั่นโอ้โอ้โอ้ดูพี่โคกยอมเด้ยอมน้องเด้น่ะเอ้า อืม เออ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 อย่านะโคกโคกโคกบอกว่าโคกบอกว่าอย่าเด้
เอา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 
โคกยอมเออไอ้นี่ก็เกาะหลังเนี่ย พี่กี่โตขึ้นไหมนะ
โตขึ้นแต่เขาจะโตขึ้นแค่นี้แหละ
อืมแต่ตัวตันพี่เกีย
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืมอืมอืม
อืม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  โอ้
โนอาใจเย็นกับพี่เหรอลูก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พี่อุตส่าห์ไม่ทำอะไรหนูนั่นน่ะ
ดูโคกมันตัวใหญ่ป่ะ โนอามานี่โคกมันตัวใหญ่มากเลยเนาะ
อืม
ไอหมายักษ์ ถ้ามันโตขึ้นมันจะเป็นไงกันเนี่ย
แต่พันธุ์นี้มันตัวใหญ่เนาะ
เออตัวใหญ่
เอาเอาเอาลูก
ตัวใหญ่ไม่ว่าแค่เดือนแค่ครึ่งเดือนน้ำหนักขึ้นมาอีกโลหนึ่ง นั่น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 
เขากินเยอะไหมพี่นัท
กินอ่ะ
จ้า
เช้ากินตับ บ่ายมาอ่ะแล้วก็เอาข้าวเนี่ยตั้งไว้กินทั้งวัน
ป้าป้า <laughs> หิวแล้วนะ
หิวหิวอะไรจะหิวขนาดนั้นเดี๋ยวยังไม่แปดนาที โอ้ย
ยังไม่แปดนาที
รอก่อน อืม นี่ดูก็เล่นกัน เอ้ยม่วนกุ๊บ
นานๆเจอกันที
นานๆเขาจะเล่นกันที โอ้ ที่นู่นมันก็กว้างเกินไปเนาะโนอาเนาะ
โนอาไม่ได้ปล่อยเลย
ที่นี่อืม เนาะ โนอาไม่ปล่อยเลยบ่
ค่ะ
ทำไมซื้อกรงมามัน ตาใหญ่บ่
หืม
เนี่ยมันออกได้
มันใช่มันมันมันห่างไป
เนอะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวรอรอให้เขา
อันนั้นมันเจ้าเจ้าซื้อผิดไหมเจ้าซื้อแบบข้อกั้นเด็กมั้ย
เดี๋ยวหนู ไม่ไม่เดี๋ยวรอให้เขาโตกว่านี้ใช้ได้อยู่
อืมให้มันโตก่อนท่านได้ขังมัน
ค่ะ ใช้ให้เขาโตกว่านี้ตัวเขาออกไม่ได้ตอนนี้ตัวเขายังเล็กอยู่เขาเลยยังออกได้
ไม่ ลูกไปอ่ะลูกเจ้าอ่ะมันตัวเล็กลูกค่อยอ่ะมันตัวใหญ่มันก็เท่ากันหมดแหละ
ถูก
ไอ้โคกนี่
ไม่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 พี่นัทของพี่นัทเล็กกว่า
เนอะ เนอะไอ้โคกนี่ออกได้แต่หัวหัวยังออกไม่ได้เลยเนี่ย
ของพี่นัทเล็กกว่า
<laughs> พี่กี่บอกเล่นอะไรกันวะเล่นอะไรกันล่ะ
ของหนูมันใหญ่
พี่กี่จะเล่นไอ้โนอานั่นน่ะ อืมอืมอืมโอ้ยมีเพื่อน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 อ่ะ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 แปดนาทีแล้วเขาหิวข้าวขอบคุณนะจ๊ะที่มาเยี่ยมนะจ๊ะ
ยินดีค่ะ
ค่ะขอบคุณสุดสวยนะจ๊ะยังรักเหมือนเดิมมาหอมเหม่งทีไอ้เหม่งเนี่ย
มากลับบ้านหิวข้าว
เหม่งเนี่ยนะ
อย่าตีหัวน้องน้องมีครู
อ๋อคู่เหรอสาธุครอบแล้วยัง
น้องครอบ น้องครอบครูบ่อยแล้วน้องน้องครอบครูเยอะ
โอเคสวัสดีค่ะพี่นัทก็มีเหมือนกันอ่ะ
น้องครอบครู